ข้านไปไหนก็ได้ไปโรงเรียนน่ะ เพราะว่ากูเป็นความหวังของครอบครัว ไปโรงเรียนแล้วไปแบบเซ็งเซ็งมาหอดโรงเรียนละมูในห้องนี้แต่อีเท่าเท่า จันเท่าคักเท่าในท่อเท่าตะพร้อมยากูพูดไหม ดอกไม่เหลียงกูว่าถ้ากูท่านได้เกิดผลอะไรบุ จันเท่าคักวันนี้จะมาเรียนน้ำมูเมมันยังสะบนางเล่นขี่อยู่เฮี้ยนเจ้าของ
มึงว่าไผ
เอากูว่าให้อีมึงไปได้ละ
เสี่ยวกู กูจะเปี้ยจักบาทจ้ะล่ะ
เซียวมึง
เออ
มึงก็ได้เซียวเถ่า
ต่อเสี่ยวเนาะ
อืม แกมันดีเนาะเซียวเนาะ มึงว่าไผเท่า
มึงมาแล้วเถ่าไหมย่างกับย่างซ่าซ่า
เท่า เท่าพิษพอมึงเจ็บ มึงว่ากูเท่าเราแม่มึงไอ้ผัวข้าโรงเรียนคือกูบ่ แม่มึงไอ้ผัวหลายคนคือกูบ่ ยาหนายาหนาอยาให้กูศูนย์หนาถ้ากูศูนย์ศูนย์ออกมากก่อนมันเข้าไปว่าเป็นกูศูนย์แล้ว แม่มึงปัญญาถี่คนไหวคือกูบ่
นี่มึง
โอ้ย
ก้อนไหวผวงมาแต่
โอ้ยทั้งหมดถือชาติบอกคลิปปอบเฮ้ย นาว่าเป็นกุดกับแก่รู้รู้ กูนี่เกิดก้อนพอมึงกูนะ
เอาเกิดก้อนพอกูก็สร้างแล้วสร้างมาเรียนห้องเดียวกันกับกูอยู่แม่นบ่เซียว
มันเป็นยังไงเด้อเนี่ย
ฮะ
เอาเปลี่ยน3ตัวแล้ว
ไม่กูบ่ดัง
โล
ซ้ำ บางหัวซ้ำมาแข้งนั่นเป็นเซี่ยวว่าเป็นไงกูเป็นเซี่ยวแล้วทำทรงงานโอ้ยหาหีตีไง
โอ้ย
เอาไห้แล้วบาเนี่ย ไม่หยังไห้ให้หยังบาเนี่ย เบื่อไห้ให้หยังเนี่ย
ผู้ค่ะ
ครับ
ว่าหันเด็กไส้ดำมาหนูแม่จ้า
กูให้เลยกูแบบ
โอ้ยเบากับกูเบาภาษากลางเบาภาษาไทย
โอ้ยกันจังสันให้ป่วยแน่นอนเงิน
ไปเอาเงินก่อนไปเลย
กันเห็นเงินกูบ่เท่า
กูว่าแล้วฟ้าออกมาเหลือแต่สีเขียวมันอ่ะ สีแดงเข้าไปเหมือนแล้วหัน
คอยแต่งหน้าไว้จนหน้าลืมเบิดแม่
กระจ้างเลย ขอบคุณค่ะ ใส่ขู่ ได้เงินต้องใจขู่อย่าไปถือให้คนเห็นเขาสิยืม
เอาอีกก้อนนะเบิ้ง
แม่กูเท่าแล้วบัน ไม่ยังทุบไปยังอยู่นะ
เอาคือมาดูแท้บาดนี้
โอ้
สวัสดีครับ
เอาเงินก่อน
ปล่อยเดี๋ยวละแม่โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยเจ้าคืองามแท้แม่โอ้ยงามเนาะเจ้าเนาะ ปุ้ยมาม่าปลากระป๋องโคเปี้ยพอดี
แม่ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณจ้า
มา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับมา
ขอบคุณครับ
ป้าเอาสะก่อนเร็วๆ
อุ้ยสร้างขุนไม่เป็นใจ
โอ้ยมันได้หลายก็สู้ออกมาก่อนผุนตัวนี่
ยางน้ำยางมาทางนี่ยางมาเบิ่งซื่อๆเด้อ โอ้เพิ่นเอาเงินให้กันดอกพี่น้องเพิ่นเอา
ขอบคุณครับ
เปิ้นให้อยุเวิงนะไปเอาเวิง
เงินให้กัน เอาโอ้ยตายโอ้ยคุณพาช่วย
เร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่สีนวลด้วย
ขอบคุณแม่สีนวลนะครับขอบคุณแม่นกอุดรเอา
คอยได้บ่เมือง
อุ้ยได้เครื่องคุแล้ว ว่ามีผู้กินผู้ท่านบ่ทางนี่
มาไปเอาทั้งพี่อีกไปเอาทั้งพี่อีก
หาคู่ก่อน
เร็ว
ขอบคุณแม่วันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องนกครับ
โอ้ยมีข่อยน้ำยุติเอ้ย
เออว่าเป็นหยังดอก
เบิ่งเพิ่นหนีแล้วย่างลงไปยังล่ะ
อามาถอดอีกจี
แม่นหยังสิซอคู่ว่าหยังมาเบิ่ง
คู่ค่ะ
แม่หยังล่ะ
มันหันแหม่เป็นทนายค่ะ
เดี๋ยว ครู่บอกว่าให้บอกภาษาไทยบอกภาษากลางบอกกับครู่
ฮะ
บอกภาษากลางบอกภาษาไทย
เอาไทย
ครับ
ป้า กูเปลี่ยนไม่แน่
ไม่กูบอกไทยได้สติตัวนี้
เออ ไม่กูเบาล่าวะ กูคะ
หามันตื่นหอดไม่บัด
เลยเสียตายแม่หยัง
แม่ตื่นเมิด
แม่หยัง
มันตกคามะ ครูขา
ครับ
หวังห้ามน่ะเด็กชายดำว่าหนูหีจี
เอา
ตีแปลว่าอะไรครู
เดี๋ยว ว่าจังไดก่อน
ว่าหนูหีจีจีแปลว่าอะไร
โอ้ยเขาไม่ได้ว่าดอกเขาว่าตีไปว่าสวยตัวเวิงเขาว่าหนูสวยต้น ตีไปว่าสวยตีไปว่าสวย
ฮะ ครูขา
ครับ
หนูจีมากไหม
มันก็
ดำ
ฮะ
ขอบคุณนะที่ชมว่าฉันสวยนะ
ไม่เป็นไรตีมากเลยเธอ
ทุกคนทุกคนค่ะทุกคนฉันจีแล้วนะ
เอาละตีมาตีก็ไว้เนี่ยจะบอกให้พี่น้องเขาฟังอย่างไรนะ
แจ็คกี้
อะไร
เธอว่าฉันตีไหม ทุกคน ฉันอหย่างไม่ไง ทุกคน ฉันตีไหมคะ
ตีอยู่ต้องแต่มึงตีไม่สู้กู
มึงตีอะไร
กูตีพ่ายง่าเลย
เอาละ
เหมือนบักหอยแมงภู่นี่แหละครู
กี่เดียดนี้ตีมาตีเอาไว้หันมามือนี่มาขอไปแจ็คกี้เป็นหยังกับยายตรงเป็นหยังคือมาสวยแต่มือนี่
ครูขา
ค่าคลิปค่าคลิปเลี้ยวอยู่ค่ะ
เอาไม่หยังอีกเวิง
เอาไปยัง ตีอีกกี่บัน
ครูขา
ครับ
ครูขามือนี่หนูเสียบ่ได้เรียกน้ำมูเด้
จะไปสาย
หนูเสียไปหาหมอ
เอาไปหาหมออย่าง
หนูเสียเอาเงี้ยวไปตรวจเบาหวาน
เอาเหนียวไปตรวจเบาหวาน ได้เหนียวมาแล้ว
อย่าเงี้ยวสามมือจังไดซ้ำนี่
โอ้แต่ขี้เดียดแต่ ไปบ่เรียนไปถามมุ้ยพุ่น มาทุกคนครับเมื่อนี้มาโรงเรียนคู่สีหานางเอกเพราะว่ามื่อนี้นายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมบริษัทท็อปไลน์มิวสิกมาหาดาราผู้ใดอยากเป็นดารายกมือขึ้น
หนูค่ะครูขาครับผม
แจ็คกี้
หนูขอเป็นนางเอกเพราะว่าอยู่ห้องนี่หนูสวยกว่าหมู่ค่ะ
เออเราสวยอยู่เป็นนางเอก
โอ้ยหนีแน่หนีแน่จะเป็นพองฟองเพลงแวงมึงก็เบิ่งสังขารมึงแน่กูว่าแม่ง่วแม่หมูแม่จาม
เอาให้หนูเป็นสักครู่
มึงจะมาเป็นได้จังไหนมึงขี่ผกแห้งเรื่องอยู่
โอ้ย
กูค้างงานนี้หนูขอเถอะ
เออจะโตกับเป็นได้อยู่
ไม่ค่ะครูถ้าครูไม่ให้หนูเป็น
โอ้ย
หนูจะบอกพ่อหนูนะเพราะว่าพ่อหนูเป็นผอนะ
อุ้ยพอมึงเป็นผู้อำนวยการเตี่ย
ผัวแอน
โอ้
โอ้ย
มันนี่เดี๋ยว
สภาพของโลกเหล็กบ่มาเนาะ
มาโลเล็ก
โอ้ยมึงจะเป็นสะตงให้กูเป็นนางเอกจ้า
บ่หนี
บ่ต้องงานกันบ่ต้องงานกันเดี๋ยวคู่สิให้เป็นบ่ทุกคน
ให้หนูเป็น
ว้าย
กันนี้กันอะไร
ให้หนูเป็นนางเอกอีตรงไปหลวงพ่อจ้า
เออแต่ละปีกูหากินน้ำดีละหลายเอ้ยเฮ็ดโลด
แจ็ค
บ่ต้องญาติกันเอาจังซี่ให้เป็นน้ำกันบ่ทุกคนแต่ว่าให้ตรงเป็นซะก่อนคันเป็นตรงเป็นบ่คือจังให้แจ็คกี้เป็น บังรู้ไปเอาเก้าอี้มา
โอ้เขา
มาละครเรื่องนี้ละครเรื่องเจ้าหญิงกบโตแต่ว่านางเอกจะต้องเป็นกบเด้อ
โอเคครับโอเค
นางเอกเป็นกบ
ว้าย มาหามาหันแม่มาแค่คู่ขาเป็นแนวอื่นมาได้ติไปยังคือเป็นกบ
มันนครเรื่องเจ้าหญิงกบตอนนี้กบถือต้องคำสาขามีพระเอกมากอดมาจูบมาลูบมาค้ำกบสีเศร้ากลายเป็นคนทันที
แสดงว่าละครเรื่องนี้ถือรูปถือจูบถือคำ
ถือโจกพร้อม เอานางโตเฮ็ดทามันคือกบ
ฮะ
เฮ็ดทาคือกบคือนางเก้าอี้ดีๆ
ต้องน้อยขอนอีกคู่
ง่อยขอนน่ะล่ะ
มูเจ้าเคยเห็นกบบ่ มันเป็นยังไง
มา เร็วๆ
โอ้ยาเฝ้า
โอ้ยมาอีกแล้วแม่ก่อยแม่
ผู้ใด
เอายืนอยู่หลายๆก็ได้บักลูผู้เดียว
ไอ้ครับไอ้ก็ไปให้พี่บ้าเนาะ ซุ่มคนดีเหมือนบ่ให้เนาะ
มา เฮ็ดทายมันคือกบ
ตาคือกบ
เอาข้างล่างพร้อม
เอา
กบ นั่งดีๆได้มาสิตี
โอ้ยนางไปนางมาหีกูจะบอกไปทูจ้าคนเบิ่งสิ
เอาเฮ็ดเสียงกบเบิ้ง
ผู้ขา
ไม่หยัง
หนูว่าเด็กหญิงตรงบ่คือกบ
คือหยังแก
คือเขียดตะปาดแต่คู่
แจ๊ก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 
ไม่หยัง
เกียรติปากกับบ่คือ
ไม่หยังค่ะ
ขัดบ่มีหูดิว้ายบ่ไหลแล้วครับ
มันบ่แม่นปลาไหล
ไม่หยังกันดับ
นกกระซุ่มเนี่ย
ว้าย
มันบ่แม่นนกกระซุง
ไม่หยัง
หวก
เออผ้าพอกับแม่มึงเอาไปอ้อมบักปอบ
ผู้ใดพอกับแม่มันเด้อดิ
เลขสี่เลขเดี๋ยวบ่หูจัก
โอ้ยกู
ไม่หยัง
เบิ่งจังนึงคือจังก่องเงานี่แหละค่ะตุ่ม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  คือกวางเง่าว่าปีนี่แหละ
โอ้ย
มาอย่าไปกวนกันเอาจะกินตรงเห็ดเสียงกบเบิ้ง
เอฟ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 
เอากบผูเบิ้งดูตรง
เอฟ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 
เอากบแม่เบิ้ง
เอฟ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 
กบกระเทยเด้อตรง
เอ
หอดกบกระเทย
อ่ะ
พวกหนูไม่ได้เรียนที่ค่ะ
แจ็คกี้เป็นฝน
ฝน
บักลูนั่นเป็นลม
โอ้ลบลบลบ
กาดำเป็นฟ้า
เป็นฟ้า
บักดำเป็นฟ้าพา มาละครเรื่องเจ้าหญิงกบนะครับเสนอพี่น้องมื่อนี้นายห่างทวีชัยมาหาดารานะครับอาจจะได้เป็นนางเอกก็ได้ นะครับอาจจะเป็นนางเอก
มาพาพอมึงแห้งแท้
เอาฟ้าผ้าแรงเนาะ
ผู้ขา
ไม่ยัง
มันคือพาแห้งก็เก่าแท้ค่ะ
จะคือเปียกแล้วจะไปเห็นหยังมา
ฮะ
จะเปียกแล้ว
เอาคู่บอกไว้เขาเป็นฝนโตว่าหัน
โอ้ยซุปนี่ว่าเข้าใจ
ไม่อย่างคู่
คู่ร้องเพลงสะกอนหอดคำว่าฝนฝนจังโตหอดคำว่าล่มล่มจังมาหอดคำว่าฝ่าฝ่าจังพา
ประกอบเพลงจริง
แมนวันนี้เรามีไลฟ์สดด้วยเอเย่นตากล้องพร้อมไปเอเย่นแซกโซโฟนอุบลราชธานีมาละครเรื่องเจ้าหญิงกบอาจารย์นักดนตรีมา action อย่างเข้าเดือนหกฝนกระตกพำพำเขียดมันก็ลง เนี่ย เอากบเด้ ตรง
กบตัวขอนคู่
ไม่ยังตรง ลงไปยัง
ดูคือมากองอยู่นี่ค่ะคู่ค่ะ
เอาคือว่าง่อยขอนดีๆลงไปยัง
เอาไหมค่ะคู่เอาไหม
จ้าสามารถเอาไม่หยุด เปลี่ยนตัวละคร
เอาเปลี่ยนให้ผู้ใดเล่น
เปลี่ยนนางเอก
ผู้ใดสิเป็นนางเอก
มึงมา มาเดี๋ยวนี้อีโตดี ว่าหันมึงคือหาวคือหันว่าอยากเป็นคักแท้
กูเจ้าอยากเป็นละตุ้ง
ห้ามเศร้า
เอามึงเป็นคืออยู่แหม
มึงเห็นสิคือก็กู มึงสิเป็นหรือมึงสิตาย
เอา คันกูเป็นกบไผจะเป็นฝนตก
กูเนี่ยสิเป็นฝนนะมา
มึงแปลงฟันบ่ละโต
ทุกวันเลยมึงไม่ต้องห่วง
เอาสี่ซะ
จังได
ไอ้อีวึงเปลี่ยนซะ
ใส่
ปุ่น
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้ยฝ่าผ้ากระหมองมึงเลยเหรอ เดี๋ยวกูเคลียร์แผลนี่ก่อน
ตรง มันนั่งอยู่ซื้อมันก็ได้เงิน มึงเข้าก็ได้ตรง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาบอกน้อยๆมึง
ขอบ
เร็วแท้
โอ้ได้โอ้ได้สู้คนอยู่ติ
จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันพรุ่งนี้ที่อำเภอหนองหินนะคะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ โอ้เจอกันน้องหินอีกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่
เอาไป
ค่ะเดี๋ยวกู
ไอ้อีเวิงเป็น
มามีบึงมาเป็นก็ได้มา
บางอีปอบนี่นางเซอ แล้วบ่หูจักหีเต้าหีแล่นี้ยัง จะว่าหมูพวกเขาเล่นหยังกูนางเซอ
เออกูล่าละเด้อ
เออมาล่าคู่แล้วเนาะ
เอาล่ากับจะไปความร่วมมือเลยติ
ล่ามึงไก่ส่วนรวมนับตูแน่หวือ มึงก็จะสะเฉยเมื่อยปานนั่นไหลอีเฮีย เอ้ย ล่าแล้วบ่ปากบ่เว้านางเสยแล้วสักนางตายอยู่ดิยะสปากยะฝัสเว้าออกมาน้ำนี่ ไปนั่ง
มาแจก
ไปนั่ง
มึงคือกบอยู่หรอ
โอ้ยจะรุนแรงนะ
นั่งไอ้แจ็คมันสิเตียวตายเด้
ครู่
ไม่หยัง
เด็กหญิงตรงสิตีหนูว่าจ้า
บตีดอกไปมามามา
กูไม่ได้ตีเดี๋ยวนี้คือบอกกูบอกมึงเป็นนางเอก
มาเป็นนางเอกเป็นนางเอก
มึงนั่ง
จ้า
มาตัวแสดงพร้อม
นายห่างอัน
มึงได้เป็นสมใจมึงแล้ว
ครู่อันนายห่างเมื่อแล้วเศร้าเหรียญถอ
หยุด นายห่างบ่เมียไง ราชยุสอดแจกนั่งลงมึงจะมาคำหนึ่งคำสองกับกู
จ้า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 
เอาข้างล่างเนี่ย
นั่ง
นั่งดีๆมาเปลี่ยนตัวละครนะครับแจ็คกี้เป็นโกบตรงเป็นฝนเอเย่นแซกโซโฟนกล้องพร้อมเด้ออาจารย์นักดนตรีมาฉากแรกเจ้าหญิงกบ
มึงตายแล้วบัดนี้
action
โอบโอบ โอบโอบ โอบโอบ
อย่างเข้าเดือนหกเอา
ครูครับเดี๋ยว เพิ่นให้ประกาศให้ครับขยับรถให้เนี่ยถ้าว่ามันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออกครับ
เอาไปแจ็คกี้อ่านไป
แจ็ค
ฮะ
เนี่ยมัน ภาษาอังกฤษกูอ่านบ่ออกยี่ห้อหยังนี่
อันภาษาอังกฤษกูติดศูนย์อีตรงมันจะได้เกรดสี่
ต้อง กูอ่านบ่ออกยี่ห้อรถภาษาอังกฤษ
อืม
อีหยังยี่ห้ออือน่ะ
อืมอืม
โอ้ยแม่กูเป็นเจ้าของรถกูกับฟังบ่รู้เรื่องน่ะเอาซัดๆอีหยัง
โตโยต้า
เอารถยนต์โตโยต้าทะเบียน444เลยขยับรถด้วยนะครับ
แต่ไม่มาประกาศอย่างนี้นี่มาถอนกูจะไม่อยากคู่แท้
เช่าเรียนเนาะครู่
หยุด หยุด มึงคืออยากเป็นคักแท้
เศร้าอยากเป็นแล้ว
มึงบน
เอามาไม่เปลี่ยนให้มันแล้ว
มึงคิดว่ากูสิแล้วมาง่ายยุติ
ตากล้องเอเย่นนะครับพร้อมเด้ออาจารย์ดนตรีมาฉากแรกเจ้าหญิงกบ action
โอบโอบ ออกออก ออกออก
อย่างเข้าเดือนหก
ประกาศประกาศอาจารย์จอดจอดจอด ครูครับครูครับ อันไม่ใช่นั่นลูกเสียมาท่าน
โอ้ยลูกเสียไปแจ็คกี้ผลประกาศอ่ะจะเป็นไง
แจ็ค
ไม่หยัง
กูตกภาษาไทยมึงอ่านให้กูฟังแหน่
เฮ้ ก็มิจะต่อประตักกับต่อชนะแท้ ภาษาไทยกูก็ได้เกรด0อีโต้งก็ได้เกรด4
ให้มันอ่านซะ
ตรง ถามขึ้นเด็กหน่อยซื้อวางไดฮะ
ตรงตรงเด็กหน่อยมันเชื่อจังไหนแม่มันถ่ายอยู่หลังอ่านเนี่ยแม่มึงอ่านให้เพิ่นฟังแหน่
อีหยัง
เอาอีอันนี้แหม่มึงอ่านภาษาไทยเป็นบ่นี่แหม่ มึงอ่านให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังน้ำ
ตีชดาบักควาย มันมาประกาศอย่างย่ำนี้
โอ้เพิ่นบ่เห็น
กูมาศูนย์คักแท้
เศร้าเรียน
มันเสียเอาไม่เป็นไฟแม่งบุญเปีย
เศร้าเรียนเนาะคู่
หยุด หยุด กูศูนย์แล้วปะนี่ เล่นต่อ
เออมาเรียนมันแล้วเรียนมันแล้วบัดนี้เศร้าประกาศด้วยพี่น้องครับไม่รับประกาศนะครับจนกว่าสิ ทำการแสดงแล้วมาเจ้าหญิงกบนะครับ action อาจารย์นักดนตรีมา
ออก ออกออก
เอาเป็นหยังอีกด้วยเนี่ยทั้งพุ่นอ่ะ กวนกันนี่หยังบ่เดี๋ยว
ผู้ใดไปด่ามันอีกมัน
แม่นหยังเหรอ
เงี้ยวกู วายกินเงี้ยว เงี้ยวได้ซับนี้ เอาขึ้นมาให้กู เอาเงี้ยวกูขึ้นมา
เบื้องยาฟ้ากูตั้งสติสตังก่อน
ไม่ต้องตั้งดอกเอาเงี้ยวกูขึ้นมา
มึงคือบอกว่าเหี่ยวมึงอีปอบ
มึงคือมาบ่ให้กูปากบ่ให้กูเว้า อีหัวโลน
กูเสีย กูเสีย
ลุกขึ้นมาดีๆไม่เงี้ยวให้กู
เออมึงกับบ่เบิ่งสีมันเนาะน้ำกระได
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปก่อน
กูบ่เอา
เดี๋ยว
กูเอาทุ่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวกูจะทอนขึ้นอีกอยู่ อีหยังบ่เด้อ
มึงเหรอยักษ์เนี่ยกำนันจอดป่ะเนี่ย
โอ้นักเลง
ฮะ
ยาอยู่สิให้อยู่
นี่เหรออีเสียกอ่ะ เอาไป
เอาปืนล็อก
ยา
มันสิหาย
มึงพอนักแรงจี
ไอ้ลันใส่จากของบัตร
เฮ้ยหมอยกูหมดแล้ว
โอ้ย สัว บางสิริชัยยืนเท่าคนหัวอยู่พะนาง
มาเล่นตอนเจ้าหญิงกบตรงมาอีก
มันเป็นน้ำมึงหนีมึงอย่ามาเบา
เป็นน้ำไฟอย่าง
มันเป็นน้ำมึง
เนี่ย
ทุกปีเลยเล่นตลกปีไหนไม่ได้ความตายความปากความแม่กูอยู่
นายห่างนายห่าง
ฝากทัศน์ได้ห่างฝากทัศน์บอยสิริชัยมึงจะมาบอกพ้องมึงสมรู้ร่วมคิดไอ้แจ๊กกี้
บ่แม่น
กันว่าปีแรกไอ้กูตกรถ
มันมีเหตุ
ปีมันก็สลิงปันมือกู ปีนี้ก็ได้กูกินขี้กินเยี่ยวอีเวิร์
เดี๋ยวฟัง เดี๋ยวตรง
มันเป็นน้ำมึง
มันมีเหตุแล้วครับ
อีแจ๊ก
อีแก๊กอีแก๊ก
ไอ้แก๊ก
อีแก๊กมาเลย
มึงเป็นหยัง
เป็นกูนี่แหละ
จะใส่สีโวยไว้ข้าจะยักเอาไว้ สา